ขบวนรถที่กำลังจะเข้ามานะครับ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีที่ 9 นะครับผม กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นฮิตาชิหมายเลขอะไรนะครับผม เปิดไฟมาแล้วนะครับ สวยงามครับผม มาแล้วครับ ไฟ LED นะครับ 4521 นะครับผม สวยงามนะครับ เจ้าประจำนะครับผม 4521 มาแบบนิ่มๆเข้าสถานีหลักสี่นะครับผม ตู้สุดท้ายนะครับ ไปแล้วนะครับผม ก็จะจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหลักสี่นะครับ และจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปนะครับผม ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ